สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่มณฑาจะมารีวิวเสื้อลินินลายปัก ซึ่งเราได้โพสต์ รีวิวไปแล้วนะคะ เป็นภาพนิ่ง แต่วันนี้นะคะ เรามีภาพเคลื่อนไหวแล้วนะคะ มีแบบ นี้ค่ะ สวยมาก สวยเวอร์ สวยวัง สวยมากๆค่ะทุกคนนี่ นะคะ มี2สีนะคะ คือสีขาวกับสีบานเย็น ตัวนี้ไซส์ 44 นะคะ มีลูกค้าสั่งไซส์ 44 ไซส์ 42 นะคะกองอยู่โน่นแต่พี่มณฑาจะหยิบขึ้นมารีวิวให้เพื่อนๆชมกันให้เห็นของจริงๆกันนะคะ ว่าประมาณนี้ปักแน่นเนาะ ปักแน่นปักหนานะ ด้านในก็เป็นแบบนี้นะคะ ไม่มีกระดาษเนาะ ไม่มีกระดาษนะ ปักแน่นปักหนานะ ส่วนขอบนะ ก็ปักประมาณนี้เลยนะ แน่นเปี้ยปักเหมือนคอเนาะ ตรงขอบนี้ปักเหมือนคอ แล้วก็เป็นคอวีหน้า ตรงนี้นะคะ สังเกตว่าตรงคอเห็นไหม มันจะมีรูดๆย่นๆนิดๆนะคะ เพิ่มความเก๋ไก๋ให้กับเสื้อนะคะ แต่เสื้อตัวนี้นะคะ เป็น ส่วนใหญ่นะคะ ถ้ารูดคอนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นไหล่ slope นี่ค่ะ ไหล่ slope เป็นแบบนี้นะคะ ไหล่ slope คือเขาจะต่อมาตั้งแต่ตรงนี้ ต่อมาตั้งแต่คอเลยค่ะ ไหล่ วงแขนเขาอะค่ะ จะเป็นแบบนี้เลย เป็นเสื้อไหล่ slope นะคะ รุ่นนี้สวยงามมากๆ นี่ค่ะ นะ เรียบหรูดูแพงค่ะ เรียบหรูดูแพงนะคะ ตัวนี้ 1190 นะคะ ทักกันมาได้นะคะ สินค้ายังมีนะคะ ไซส์ตั้งแต่ 3.8 40 42 44 46 48 ทุกไซส์ 50 ค่ะ ทุกไซส์มี over 1 ไซส์ค่ะ สมมุติว่า 3.8 นะคะ ก็จะเป็น 40 เพราะฉะนั้นคนที่จะใส่เสื้อตัวนี้ได้เริ่มตั้งแต่ 40 นะคะทุกคน ลูกค้าพี่มณฑาสั่งไซส์ 44 พี่มณฑาจะจัด 42 มาให้นะคะ มาถึงแล้วมันจะกลายเป็น 44 นะคะทุกคน ถ้าลูกค้า 50 52 เราก็ 50 เลยนะคะทุกคนค่ะ สีบานเย็น สีบานเย็นตัวนี้ไม่ใช่ค่ะ สีบานเย็นตัวนี้ไซส์ 50 ค่ะ เพื่อนๆค่ะ ไซส์ 50 ลืมไป ไซส์ 50 นะคะ หน้าอกนะคะ หน้าอกได้ถึง 52 เลย เพื่อนๆท่านใดที่บอกว่าใส่ 50 ถึง 52 จัดได้นะคะ มี 2 สีขาวกับบานเย็นนะคะ จัดได้นะขาวกับบานเย็น แต่ที่สำคัญเลยนะคะ ทุกไซส์มันเป็นราคาเดียวเท่านั้นนะคะ สีขาวเป็นขาว off-white นะคะ เป็นขาว off-white คอนี้ค่ะสวยพี่มณฑามองว่าสวยมากนะคะ ขาว off-white แล้วก็มีปักเหมือนกันนะคะ แต่มันปักจะเน้นไปทางสีสวยนะ สีม่วง สีม่วง สีกรมนะคะ แล้วก็สีฟ้า สีส้มอิฐนะคะ มองแล้วก็ดูติเป็นเสื้อแขนประมาณนี้นะแขนประมาณนี้ค่ะ พี่ Monta ตัวเล็กแขนเล็กถ้าลูกค้าท่านใดรับไปแล้วมีความรู้สึกว่าแขนมันใหญ่ไปอะไรไปไปเก็บไปเข้าเองได้เลยนะคะไม่ได้มีปัญหาใดๆนะคะตรงนี้ไม่มีปัญหาใดๆเลยค่ะไม่เสียทรงด้วยนะคะไม่เสียทรงด้วย ปักแน่นสีขาว off-white นี่ก็สวยนะคะไม่บางนะคะไม่บางจนเกินไปแต่ผ้าตัดเสื้อนะคะบอกเลยว่าไม่หนานะคะหนาเกินไปก็ใส่ไม่สวยนะคะทุกคนหนาเกินไปก็ใส่ไม่สวยตัวนี้นะคะลูกค้าสั่งมาไซส์ 44 นะคะเดี๋ยวพี่พาวัดให้ดูนะเนี่ยลูกค้าสั่งมานะคะไซส์ 44 พี่ Monta ก็จัดนะคะ เขาเรียกว่า ลูกค้าที่เคยใส่ 44 เป๊ะๆอ่ะมันก็จะต้องเป็นแบบนี้ ลูกค้า 44 เป๊ะๆนี่ ก็จะได้ 44 นะคะ 44 พอดีเลยนะคะทุกคนค่ะความยาวนะคะอันนี้มีความยาวนะคะลูกค้าบอกว่าชอบเสื้อยาวเพราะเป็นคนสูงตัวนี้นะคะไซส์ 44 นะตัวนี้ที่ลูกค้าสั่งมาไซส์ 44 เดี๋ยว พี่ Monta บอกว่าประมาณ 27 นะโดยประมาณนะ 27 แล้วก็ 27 จริงๆนะคะประมาณ 27 นิ้วเพราะว่ามันจะยาวไปตามขนาดของเสื้อนะคะไซส์เล็กสุดก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 25 ใช่ไหมคะเพื่อนๆค่ะเอาแล้วค่ะวันนี้นะคะพี่ Monta ก็มารีวิวให้เพื่อนๆชมกันเพียงแค่นี้นะคะหากชอบนะคะก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะที่สำคัญนะคะสั่นกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากช่องของเราแล้วถ้าสนใจสินค้าตัวนี้ยังสั่งเข้ามาได้นะคะ38ถึง50นะคะ ลูกค้าที่ใส่52ก็สั่งเข้ามาได้นะคะใส่ไซส์50ได้นะคะถ้าบอกว่าใส่ประมาณ55 2อะไรประมาณนี้นะคะแต่คนไหน fix size บอกมาก็ fix มาเลยนะคะถ้า fix มาบอกว่า50เป๊ะก็คือเป๊ะพี่ Monta ก็จะจัดให้เป๊ะๆนะคะทุกคนอันนี้ลูกค้าบอกว่า55 2 55 2พี่ Monta ก็เลยจัดให้แบบนี้นะคะทุกคนค่ะคือเราเอาแบบว่าหน้าผ้าจริงๆกันนะคะหน้าผ้าจริงๆกันนะคะมาให้เพื่อนๆกันนะคะสวยงามกันแบบนี้เลยนะคะสวยงามกันแบบนี้เลยนะคะอันนี้ถ้าสนใจก็อย่าลืมนะคะ add ไลน์นะคะ add ไลน์ด้านบนนี้เลยค่ะ @ksc1895f นะคะแล้วก็ทักพี่ Monta มานะคะเอาสีนั้นสีนี้นะคะหรือ ท่านใดที่ใส่38ทักมาได้เลยค่ะตัวนี้ไม่มีปัญหาเรื่องไหล่เพราะเสื้อตัวนี้ไม่มีไหล่มันเหมือนไหล่เลยไหล่ slope เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ใส่38พี่ Monta อยากได้จังแต่หนูใส่ไซส์38นะใส่ไซส์38เพราะว่าอันนี้เราเริ่มต้นที่38ก็จริงแต่เวลาเราวัดรอบหน้าอกแล้วเสื้อมันได้40เพราะฉะนั้นพี่ Monta จะเก็บไซส์ให้ลูกค้านะคะเป็น38นิ้ว โดยการเข้าด้านข้างนี้นะคะให้ฟรีนะคะแล้วเราก็โค้งให้ไปเสร็จเรียบร้อยผ่าข้างให้เหมือนเดิมต้องการให้มันสั้นลงก็แจ้งมาได้นะคะทุกคนทางร้านเราบริการให้ฟรีนะคะ คอแห้งเป็นผงนะ <laughs> คอแห้งเป็นผงนะคะ สวยมากๆ บอกเลยว่าสวยจริงๆ เนี่ยสองสีเท่านั้นนะคะ สองสีเท่านั้นเดี๋ยวเดรสมานะคะ เดี๋ยวมีชุดเดรสมาพี่ Monta ก็จะรีวิวให้ดูนะคะอ๋อชุดเดรสมาแล้วค่ะ อุ้ยขอโทษขอโทษค่ะ ลืม เดรสมีเพื่อนๆสั่งชุดเดรสมาด้วยนะคะพี่ Monta ลืมค่ะเรารีวิวเสื้อแล้วเราก็รีวิวชุดเดรสให้ดูด้วยนะคะ ทุกคนคะชุดเดรสก็เหมือนกันค่ะ เป็น over 1ไซส์เหมือนกันนะคะ over 1ไซส์ถ้าใส่ปีกก็บอกมานะคะ อันนี้ลูกค้าพี่ Monta เขาใส่ไซส์ 42 นิ้วโดยปกตินะคะ โดยปกติใส่ วัดหน้าอกจากซ้ายมาขวาเขาจะใส่ 42 นิ้วนะคะ พี่ Monta ก็จะสั่งมาให้นะคะนี่เป็นแบบนี้ ส่วนแขนนะจะน่ารักประมาณนี้เป็นแดงกล่ำนะคะนี่ เห็นไหมแขนมีแหวกตรงนี้นิดหนึ่งนะ แขนมีแหวกตรงนี้นิดหนึ่งเป็นลินินแดงกล่ำ แล้วก็ปักแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ อ่ะปักแน่นๆไอ้ที่ขาวๆไม่ใช่กระดาษนะคะ เป็นด้ายนะ เป็นด้าย อ่ะแล้วก็เป็นแบบนี้ค่ะ คอกลมคอกลมตัวนี้ไม่กว้างนะคะมันทำมองก็สวยนะคะทุกคนเป็นทรงตรงๆลงไปนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าด้านข้าง2ใบตรงนี้นะคะ มีกระเป๋าตรงนี้2ใบผ่าด้านข้าง ผ่าด้านข้างให้นิดหนึ่งด้วยนะคะ ในการเดิน เพราะว่ามันเป็นทรงตรงๆไม่ใช่ทรงเอนะคะ เพราะจะได้เดินสะดวกนะคะทุกคนคะปักแน่นๆแบบนี้นะคะ อันนี้ 1590 นะคะ ทุกไซส์ราคาเดียวค่ะ ตัวนี้ใหญ่สุด รับลูกค้าได้ถึง อก 50 นะคะ รับลูกค้าได้ถึงอก 50 เพราะ over เหมือนกันนะคะ คือไซส์ใหญ่สุดที่เขาเขียนมาคือ 48 แต่หน้าอกจริงมันได้ 50 นะคะทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นท่านใดที่ต้องการแล้วก็บอกว่าใส่ไซส์เสื้อ อกหน้าผ้า 50 นะคะ หน้าผ้าวัดจากซ้ายมาขวาได้ 25 อย่างนี้ก็สั่งพี่ Monta มาได้นะคะ สั่งพี่ Monta มาได้ก็จะได้ไซส์ 50 ไปนะคะทุกคนนี่สวยๆแบบนี้เลยปักแน่นๆเวอร์ๆนะคะ มี2สีค่ะเป็นสีชมพูโอรสแล้วก็สีแดงกล่ำนะคะ สีแดงกล่ำด้านหลังค่ะ ด้านหลังนี่ <laughs> ดูแล้วก็ต้องดูให้จบนะคะ นี่มีซิปให้นิดหนึ่งนะคะ ซิปให้นิดหนึ่งสำหรับสวมนะคะ สวมหัวนะคะสำหรับสวมไม่ได้เอาก้นเข้าไปได้เท้าเข้าไปได้นะคะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ซิปยาวนะคะ ใช้ซิปไว้สำหรับสวมนะคะ นิดหน่อยเท่านั้นนะคะ เป็นแบบนี้ เป็นทรงตรงๆอย่างที่นางแบบใส่ในแบบนะคะ ที่พี่ Monta ได้รีวิวไปแล้วนะคะ วันนี้เรามารีวิวของจริงเนื้อผ้าดีมาก เนื้อผ้า work มากนะคะทุกคนเอาละค่ะวันนี้ก็ รีวิวมาถึง 9 นาทีแล้วนะคะ พี่ Monta ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิปนะคะ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่ Monta ด้วยนะคะ2สีนะคะนี่ ถ้ารุ่นนี้มีแดงกล่ำชมพูโอรส ถ้าเป็นเสื้อมีชมพูบานเย็นและขาวนะคะ วันนี้พี่มณฑาไปก่อนนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ค่ะในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ สนใจสินค้าแอดไลน์ด้านบนจ้า บ๊ายบาย